เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมขอต้อนรับเข้าสู่สุนันจีนั่นเองนะจ๊ะวันนี้เราอยู่กับประชาชนผู้โดนหลอกมาเล่นเกม Minecraft ของเรานะจ๊ะวันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับผม
เอาเรียงตามตัวอักษรเลย
สวัสดีครับผมเองครับ เอามันเรียนพี่นุ้ยก่อนไม่ใช่เหรอ
เออว่ะกูเลขศูนย์ด้วยว่ะเออว่ะสวัสดีครับผม0.2สไตรเกอร์ชื่อเล่นชื่อนุ้ยครับผม
สวัสดีครับผมนายอาริอะฮะอารีนาครับผม ชื่อเล่นชื่อฟุกครับผม
ครับผม
ผมสุนันจีฮะคนหล่อฮะ
เดี๋ยวมึงแนะนำไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาละ
คนนี้ครับคนนี้นะครับเลิฟกี้เลิฟกี้
เขาเปลี่ยนเกมแล้วมั้ง
ฮะ
<laughs>
ฮะพูดตอนไหนวะ
ยังอยู่ปะเนี่ย
ครับ
Map contains jump scares and voice acting.
ห้ามเป็นโรค หัวใจอ่ะคุณห้ามเป็นโรคหัวใจมา ได้ใครดูคลิปนี้
And please do not move while
สวยแล้วพี่ผมโกเป็นโรคหัวใจว่ะพี่
ครับ ครับงั้นเราจะไปเริ่มแมปยังไงครับคุณกันจังนำเลยครับ
ต้องให้ผู้อาวุโสเป็นคนกดครับผม
ไอ้เหี้ยกูแก่สุดดีแล้วกูเข้าใจกูเรื่องดิทูแล้ว
ไอ้แกกด ว้าว
ยัง
พิงชิป แกะสีชมพูภูมิใจนำเสนอ
อีปิ๊ง เนอะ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 
เอามา
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนะทุกคนอยู่ด้วยกัน
Finally,
เมื่อ กี้กูเห็นอะไรเหมือน
I am now back for working again at
หน้าห้องไง เมื่อกี้แบบมันหล่น
ไปฟัง
my shop at
แล้วกูเห็นอะไรไม่รู้อะ
ก่อน
3 a.m. But right now, I need to check all the furniture if it is all complete.
เฮ้ย อ้าวกูใส่บอทดีกว่าไอ้สัตว์แล้ว มันกดแซดแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้
And no one steals them.
ให้เราไป
หากุญแจ
ให้หากุญแจ
เนี่ยคีย์
คือให้หาอะไรอะ
หา
หาของเหรอ
กุญ
แล้วมันมีกล่องข้างบนด้วยอะ
หากุญแจปะ
กุ้งแจ๋น่าจะใช่นะ
ไหนกุญแจ
น่าจะอยู่สักกล่องหนึ่งปะ
มีกล่องข้างบนด้วยอะดูดิ
ไอ้บอก
เฮ้ยมีกระดาษ
เอ้ย
เฮ้ย
ว้ายอะไร
ชิดแล้ว
อะไรวะ
Oh no.
อยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วย
มันบอกว่าโอโน
Someone stole my stuff.
อะไรสัก อย่าง
I need to find an emergency key for the door because it will not open without electricity.
อ่า ไฟดับ
ไฟดับ
คือไฟดับคือเราต้องฟัง
เราต้องฟังใช่ปะ
คือเราต้องไปหากุญแจเหรอ
You are next ว่ะเขาบอก กระดาษพี่ลักกี้
อยู่อันนี้
อืม
พี่ฟุกจะนอนเหรอ
เอาไปกูให้
โดนแน่
อะไรวะ
<laughs> ชิบหาย
เออเลยเออคนเดียวพี่
โอ้ยเฮ้ยอย่าตีดิ
ตีทำไม
อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้นคุณเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เขาให้หาอะไรสักอย่าง emergency
หาทางออกเหรอ
เห็นลักกี้บอกว่ามีกล่องอะไรข้างบนอะลักกี้กล่อง
เจอแล้ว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 กุญแจกุญแจ
I found it.
ไหน
So let's get out of here.
ถือเลยถืออยู่ในกล่องเนี้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงกุญแจ
เอาเลยพี่ผมไม่ถือ
หยิบไปเลย
ไหนชื่อพวกนายอันนี้
ผมไม่ถือ
พี่ลักกี้
อยู่เลย
มึงหยิบไป
คือคนปักมันต้องอยู่ใกล้สุดอะ
<laughs>
ได้
เย้
พี่นุ้ยเอาไป
ไอ้เหี้ย ทำไมต้องเป็นผม
ไปเลย
รอด้วยทุกคนรอด้วยรอด้วย
ประตูเมื่อกี้
อย่าทิ้งหนูไว้กลางทาง
ผมเห็นรู
มีแน่ๆมี
อ่ะ
เนี่ยรูเนี่ยรูเนี่ย
แน่ๆกูบอกเลยว่าเปิดแล้วเจอเลยมีแน่
อีรูเนี่ย
แม่มีกำลังใจกันมากเลย
ๆกูบอกเลยว่ามี กูบอกเลยว่ามี
อ่ะเอากระดาษไปด้วยอ่ะ you are next
กระดาษด้วย
Are next
กระดาษด้วย
ว้าว
กูว่าแล้วว่าทำไมตอนโหลดแบบมันถึงเห็นไอ้เฮียนี่ไอ้สัตว์
Thank God.
เมื่อกี้ใคร โดนจุ่มวะ
It was all a nightmare. But,
พี่หนุ่ยโดน จุ่ม
I am now late at my shop. I hope everything
คือ มันไม่ขนาดนั้นนะเว้ยคือพี่ไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะเว้ยคือกูไม่ได้ตกใจตอนไหนละคือตกใจตอนที่ไอ้ฟุ๊กมายื่นกระดาษมาให้อ่ะพี่นุ้ย you are next ปุ๊บแล้วใครแม่งเปิดคันโยกเร็วปุ๊บแม่งมาอ้าวกูก็อะไรวะอ้าวต่อกู
ผมเอง
อะไรเกิดอะไรขึ้น
น้องขอโทษน้องผิดแล้ว
You are next เอาอีกแล้วพี่นุ้ยไปแล้ว
ชาเว้ยเว้ยเฮียมาว่าเว้ย
แล้วทำไม kitchen มันปักไงวะใครเขาบ้าทำห้องอย่างนี้ kitchen
W ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้ากดสวิตช์ละกลัวละกลัวละ
ถ้าประตูมันทะลุได้วะ
เฮ้ยคุณใจเย็นดิคุณใจเย็นดิ
ถ้าประตู
กูกด
เอ้ย
มันทะลุ
ไอ้
This generator room needs the key
ผมเปล่า
โอ้โห
from the kitchen.
ทำไมคุณวะ
ตกใจ อ้าว
กี้เขาบอก need key อะไร for kitchen
อ๋อ
ทำไมมันคุณยังไงแบบนี้
รู้จัก The Coma ไหมล่ะพี่ของพิง
ไม่
ไม่อ่ะ อันนี้ทางออก
ประตูทางออกแต่เปิดไม่
อัน
โอ้ไม่
ได้
นี้ห้
เป็น
องไฟฟ้าเนี่ย generator room เนี่ย
เข้าไม่ได้
คือเราต้องไปหา key ที่ห้องนี้
ช่วยด้วยอย่าทิ้ง
เฮ้ยเมื่อกี้กูไปแล้วคุณลักกี้ครับเชิญครับ
อ๋อ หา key in the kitchen
ผมเป็นน้อง
ไอ้ฟุกไปฟุกไปฟุกไปเลยฟุกไปเลยฟุกไปเลย
ไม่มีหรอก
ไม่เคยเล่นเคย หาใช่ไหม
ไม่ทำอะไรเลย
The power went out again.
ไม่มองอะไรละไม่ มอง
I think
ไฟดับ
มอง
there is something wrong at my
อีกแล้ว อ่ะ
เข้าไปด
generator room.
ิ
เฮ้ยต้องไปซ่อมไฟก่อน
I need to
เข้าไป
เปล่า generator เปล่า
fix it now.
เออไปด้วยกันพี่ไปด้วยกัน
ไม่ ไปเหรอ
เออ
โอเคโอเคอุ้ย
ใช่แหละ
การจัง มึงไปตีคนอื่นบ้างมึงไปตีคนอื่นบ้าง
ผมขอโทษพี่ โอเคโอเคโอเค
เปิดไม่ได้นี่หว่า
มันไม่ได้ฟุกมันต้องไปที่ห้อง
พอ
kitchen เขาบอกว่าต้องไปเอากุญแจที่ห้อง kitchen ก่อน
โอเคโอเค
ทิ้งกันไว้กลางทางอย่าทิ้งผมไว้กลางทาง
ไปดิฟุกไปเลยฟุกไปดิฟุกไปดิ
ผมเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เรื่องนะเสียงเกม Minecraft มันมาจากไหนเนี่ยอ๋อลืมปิด
ฟุกไปเลย เจ็บเฮ้ยกิ๊กฟุกไอ้มึงเปิดเกม
ก็ว่าเสียงมาสักชิวเลยตึงตึงตึงอันนี้คืออะไรอ่ะซิงเหรอซิง
เฮ้ย เจอ charcoal
จริงแล้วอ๋อพี่ทูอ่ะพี่ทู
เฮ้ยมีเฮ้ยเดี๋ยวมีซิงค์มาต้องหาโทรศัพท์ก่อนในสัตว์แป๊บนึงทีเนี้ย
โทรศัพท์อยู่เลย
เฮ้ยพวกคุณผมมี block of coal แล้วก็มีบล็อก coal แล้วก็มี charcoal อ่ะ
เฮ้ยผมจะขี่แล้วผมจะขี่แล้ว
เอ๊ะ
Go to the
อยู่นี่กองบน
เฮ้ยเฮ้ย
มีเสียง
generator room
เจอปลา
มีเสียงพี่มีเสียง
เออ
and fix the power.
เอาไปปัก
ไอ้ฟุกหยิบไป
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ผมอีกแล้วเหรอ
หยิบ
มาผมไปเอง
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องให้จนเจ้าของแมปที่ชวนมาไปดิ
เออไปดิ
เออ
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ข้างหน้ามีแน่ใช่ไหมข้างหน้ามีแน่ใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปตรงนี้อะไรตรงนี้อะไรอย่าเพิ่งไปตรงนี้อะไร
ก็เดี๋ยวผมจะไปเนี่ย
ไหนอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวปะ
นี่อะไร
ตอนนี้ผมหลับตาผมกลัวมาก่
แฮ
ไม่มีไม่มีโอเคไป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 กันจังนำ
เอาอย่าง
อะไรวะ
จังนำ ไปเลยไปห้องไป
เมาคีล่าทัน
ไม่เราต้องทำให้เราไม่กลัวเว้ยต้องติดติดตื้อดื้อดื้อดื้อ
เดือดเดือดเดือด
ตื้อดึด
ติดตื้อดื้อ
ตื้อดื้อ
เดือด
ดื้อดื้อ
ดื้อดื้อ
เดือดเดือด
ติดตื้อดื้อดื้อดื้อ
เดือดเดือดเดือด
รูมันเล็กอ้าวอ้าวเฮ้ยเข้าไปแล้ว อ๋อเทียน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 
อ๋อเทียนมึงกลัวอะไรกันคุณไปดิ
ตึดตึดตื้อดื้อดื้อตึด
กดปิด PVP อะจริง
ตึดตื้อดื้อ
ไอ้ยัง
อะไร
เทียนเทียนเทียน
อะไร
ไม่มีกินเฉย
ครับผม
เฮ้ยตอนนี้มีที่เหยียบผมว่าโดน
เออ ขวามือไป ทางเข้า
Entrance exit ว่ะ
อ่ะ
ครับขวามือไปทางเข้า
เฮ้ยมันเหยียบไม่ได้ป่ะ เหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้
ทุกคนครับเราออกไม่ได้แล้วนะครับ
พี่น้ำตาจะไหลเลย
อ่ะ อ้าวปิดแล้วเหรอ
มันมีอะไรน่ากลัวกันจังเราอยู่กัน4คนเนี่ยแล้วแบบฉันต้องไปคุยกับ manager งั้นฟุกไปคุยกับ
พี่
manager ไหมฟุก
ไปใน manager ก่อน
นี่ไงเนี่ย manager อยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
เชื่อไหมว่ามันมี
วะ
บ้ายัง
อะไร
มันมาหมดไอ้เหี้ยไม่มีอะไร
เสียง
เขาเขียนว่า help me อ่ะเขาเขียน
กูชัด
help me อ่ะเปิดกล่องดิ
ไหนอุ้ยมีเลือดมีเลือดมีเลือด
มี key อยู่ 3
กูจะ help มึงทำไมอ่ะมึง
เฮ้ย
help yourself ดิไอ้สัตว์
เอา key มาแล้ว3อัน key มัน
ผมเอากระดูกมา
ติดบนพิษมารีนได้เพลงมึงดังเกิน
มันกำลังจะมามันกำลังจะมา ใช่ไหมไม่จริงนะ
อะไร
โอ้ยวิทยุมันดังเหลือเกินตีหน่อย
นี่ไง นี่ไงทางออก
ฟาดด้วยกระดูก
พร้อมไหม
ไปกันเลย
กูว่าเจอแน่เลยไป
อย่าดันกูไปเลย
Quick.
เปิดแล้ว
I need to use this before
อุ้ยอย่า
เอากูติดใจแมงมุม
National before it is all too late.
คุณฟุกครับ
ติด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 
คุณฟุกครับคุณฟุก
กูเข้าไป
ติด ติด
มันก็ตีกันจังเลยเว้ย
ติดติด โอ้
ไป
อ้าว
เฮ้ยโอ
สัญญาณขาดหาย
อะไรอ่ะ ว้าย
ไอ้พี่ผมโดนทิ้ง
ยังอยู่ยังอยู่
ไป
โหมันมุมมองแคบมากเลย
ต่อนะ เราต้องออกนะ
พี่อยู่ด้วยอยู่ด้วยลองกลัว
เราต้องออกนะเราต้องออกนะนี่นะเนี่ยกดนะ
หนึ่ง
ไหน
สองสาม
วะ อ๋อ
ยังพี่ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครตื่นเต้น
โอ้พร้อมไหม
ใคร
พร้อมไหม
ใจเต้น
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ทำไมเสียงหัวใจมันเต้นเรื่อยๆวะ
หน้าแดงทุกท
มัน
เดินไปีพี่เดินไป
ว้า
อะไร
อ่ะอ่ะเต็มหน้าเลย
ขอพักแป๊บนึงขอพัก
ตื่นตื้อดีดีดี บอกพี่ลักกี้นอนแล้วเหรอ
ลักกี้ไม่ไหวแล้วลักกี้ไม่ไหวแล้วไม่กันจังเมื่อกี้กันจังไม่น่ากลัวถ้าฟุกนะฟุกแม่งหน้าไปจูบเลย
ตกกันไปกระตุกโหลดผีโหลดผี
จบแล้วจบแล้วแหละทางวันนี้จบแล้วแหละ
เฮ้ยพี่
ว้าว
ว่าใช่ว่าใช่
เอาวะวิ่งได้ด้วยเหรอ ไปก่อน
วิ่งไม่ได้พี่มันหนืด
เอ้าทำไมวิ่งไม่ได้กูว่าเอฟเฟกต์ไปติดมึงอะไรเนี่ย
เปิดได้แค่ข้างหน้าเปิดได้แค่ประตูข้างหน้าประตูข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
วิ่งกระโดดวิ่งกระโดด
เชื่อ
ผมว่างั้นแหละ
ข้างหน้ามีอะไร
ไหมว่ามันมาเชื่อไหม
เฮ้ยเราอยู่ในคาเฟ่เปล่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง
เฮ้ย
เออเราจะอยู่ในคาเฟ่ก็ได้
อย่าเพิ่ง อันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แทนชงกาแฟ
เมาคีล่าสัตว์
เฮ้ย
Why are you doing this to me?
เฮ้ยไม่มีอะไร
อะไรอยู่ข้างหน้า
ไม่มีอะไรชิวๆเปียโนเปียโนผมเล่นเอง
ใคร
Why am I always having the same dreams every
อี บ้าเอ้ย
ผมเล่นเองแหละเมื่อกี้
day? But I have a vision about the closed tunnel with secret graveyard now.
เล่น ฉันควรจะไปได้แล้วอ้าว
ตีสาม
ตีสาม
พอแล้วนะผมคุ้มแล้วนะ
บอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
ติดตั้งกัน
ไอ้ยังยังครับยัง
ตกใจหน้าใครเมื่อกี้
I know it is illegal on crossing police lane.
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
But
อ๋อนี่เหมือนกับ ว่าเป็น
I need to do this in order to escape this terrible
โคนันพี่โคนันโค นัน
เฮ้ย
curse.
ทุกคุณผมเจอ shovel มันขุด gravel ได้
ในตรงนี้มีอะไร
หากาเวลขุด
Dangerous Area
นี่เขาบอกว่าที่ที่ อันตรายที่สุดคือที่ที่
Please do not
เฮ้ยลงได้
ปลอดภัยที่สุดพี่ฟุ๊กไป
cross for safety
อุ๊ย
ไปพี่
เฮ้ยเหลือเขาให้ลงวะเดี๋ยวมีทางอื่นไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่
โอเค
ไม่มีลงมา
พี่ฟุ๊กนำพี่
ผมอีกแล้วเหรอ
ขึ้นไม่ได้
นำ
ผมโดนสองรอบ
ลบดิเอ้า
พี่เลย พี่เลย
พวกคุณนะ พวกคุณนะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ป้า
ลบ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 เดี๋ยวพี่ขุดเอง
There are gravels?
พี่ขุดเองเดี๋ยวพี่ขุดลบหน่อยลบหน่อย
I need to use the shovel from my van
อ๋อต้องขุดเหรออ๋อ
ใช่เดี๋ยว พี่ขุดเองเดี๋ยวพี่ขุดเอง
to dig them all.
ผมตกอะโดดไม่ได้นี่หว่า
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
พวกคุณตามไปอยู่ไหม
มองไม่เห็นอะ
ตามกันมาดิ
แฮ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ยันเลย
มองอะไรไม่เห็นเลย
ข้างหน้ามีประตูข้างหน้ามีประตูทุกคนเห็นประตูไหม
ไม่เห็น
ประตูแห่งความตายกำลังจะมา
ก๊อกก๊อกก๊อก
เฮ้ย
ฟุก
อะไร
ฟุก
อะไร
ฟุกอย่า
อะไร อะไรไม่
ไม่มีไม่มีไม่มีพวกเราด้วยพวกเราด้วย
ผมนำเอง เอ้าไม่มีใครขุดต่อจะไปไงเนี่ย
คุณอยู่บุจำบุจำ
ลักกี้
โอ้โอ
ไม่น่าเลย
อ่ะมันบล็อกไว้ด้วยอ่ะ
มันก๊อกก๊อกอะพี่ดูข้างหลังรอบนี้มาแน่
บ๊ายบาย
ว้ายอะไรอะไร
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อุ้ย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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไร อุ้ยอะไร
That this tunnel has so many secrets.
มึงตีกันเองทำไม
มีกระดูกมีกระดูกมีกระดูก มีแต่กระดูก คือพวกคุณกลัวอะไรกันครับเราก็ต้องมาเปิดอยู่แล้วอุ้ยอะไร
ใช่ ผม
ไหนกุญแจไหน
นี่ไงเห็น
นี่ไง
เออ
โอ้โหเดี๋ยวพี่ปักให้เอ็นน้อง
เลือดก่อน
เออไป
ไอ้นี่ก็ซน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีปุ่มมันมีเจเจเฟจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
อะไรไปดิฟุกไปเลย
ทำไมข้างหลังมืดอะ
ไม่เหรอ
หรือข้าง
เดินไป
Open the door.
หน้าอันนี้ข้างหน้านี่
เลยฟุก
หว่า
I need to gain a way to escape this later.
ฟุกไปเลยเดินก็ได้ฟุกไปก็ได้ฟุก
ผมอีกแล้วเหรอ
Not now.
โอ้โหปุ่มมันเยอะเหลือเกินลัก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ผม
กลัว
กี้
กูกลัว
เอ้ยกลัวอะไรวะ
ข้างหลังมาพี่ข้างหลังมา
ว้า
อะไรวะ
นี่เสียงใคร เนี่ย
A dead body? How did this get in here?
สวัสด
พี่
ี
เมื่อกี้พี่เห็นปะ
Did someone has been here already?
เหมือนเสียงพี่นุ้ยเลย
Am I not the only one who is
อ้าว
เออ ไม่ได้เสียงเหมือนมึงกรีดเลย
doing this?
ไม่ใช่เสียงกรีดกูนะไม่ใช่เสียงกรีดกูแต่มันก็รู้เสียงกรีดกูไปแล้ว
สู้ๆพี่
แบบนี้ไม่นานเลยแล้วมันนานตรงที่กูกลัวผีนั่นแหละ ไหนพูดอยู่ไหนไปตามพูดมา
พี่ฟุ๊ก
มาเดี๋ยว ผมหาทางออกเองทุกคนผมเจอทางสว่างแล้วว่ะ
โอเค ก้มหน้าครับก้มหน้า
หายผมเจอว่ะพี่นุ้ย
จริงไหมเนี่ย
เออจริงเนี่ยเดินมาหาชื่อผมได้เลย
รอแป๊บนึงรอ วอหนึ่งวอ
อ๋อนี่ไงสว่างสว่างแล้วเอ้ยเจอประตู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
แล้วเออไปเลยฟุกไปเลยเดินเลยเดินเลย
ฮะผมอีกแล้วเหรอได้
ใช่
นั่นไงไม่มีอะไร
Why there is a dark void in here?
อ๋อโอเคไม่มีอะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ ขอดูด้วยอุ้ยอุ้ยไม่ดูละ
สวัสดีเด็กกระโปรง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
อุ้ย
อะไร
ตาดาตาดา เออ
ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้เดินนะ
เออ
พวก
เดินดิ
โอเคได้แล้ว
คุณครับ
ไป
ฮะ
ไปเลย
ผมโดนตีอีกแล้วโอ้ข้างหน้ามีชัวร์
ใช่ไหม
โอ้ยใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นก่อน
เดี๋ยว ทำใจก่อนทำใจ
ชัวร์ไอเด็กเมื่อกี้ไอเด็กเมื่อกี้ ไปแล้วเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้ยเออก็ไม่มีอะไรนี่หว่าไปเลย
เอาดิ
แฮะ
อะไรเดี๋ยว
กูว่าไม่มา
คือเรากำลังเดินตามหาเด็กกระโปรงคนนั้นอยู่นะครับทุกคน
เออ
ไปดีครับ
ผมวิ่งว่ะ
โย่
อุ้ย
โอ้โอ
ถอยก่อน
อุ้ยมีเสียงจิ้งหรีดด้วย
จิ้งหรีดขาวใช่ปะ
ได้แล้วแหละ
ทางขวา
คุณครับกูถอยหลังเข้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ
ว่าใช่
ห้องเวลา
โอ้
คุกหรือเปล่าเฮ้ยลิฟต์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 
ว้าว
มันคือลิฟต์มันคือลิฟต์
อีเวน
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
อีเวนอีเวน
กด
ลิฟต์แดงด้วยนะอุ้ย
อ้าว อุ้ย
เอาแล้วไงพี่ลักกี้อยู่หน้าลิฟต์ด้วย
ปิดตา แต่
ลักกี้ลิฟต์ลักกี้หน้าลิฟต์เลย
พี่ลักกี้อยู่หน้าประตู เอาแล้ว
เฮ้ยแต่มันล็อกไว้ไหม
อุ้ย
What is this place?
ยัง
อ่ะ
I need to run fast.
รันแฟต
End of this door.
I need to run fast.
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ไป
run fast
ใช่ไหมมันมา
อุ้ยหลบหน่อยดิ
เอ้ย ทางไหนเนี่ยทางนี้เนาะมีทางเดียวละ
มาแน่เลยว่ะ
มันแค่ทางตรงแหละ
อืม
แค่ทางตรงแหละ
บ้ายังเนี่ย
ทางตรงแหละแค่ทางตรงแหละกูว่ามันต้องมีอ่ะสักที่หนึ่งอ่ะสักประตูหนึ่งอ่ะมันต้องมีสักประตูแหละ
เฮ้ย
ปิดตา
ตบทำไม
แต่ยังคงได้ยิน
ไม่ได้ตบ ใครตบ
ปิดหู
ใครตบคุณไม่มีเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูว่าใช่ กูว่าใช่ กูว่าใช่
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยเสียงเอฟเฟกต์เปล่าเอฟเฟกต์หนังเนี่ย
เออเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เปล่า
cinematic
เอฟเฟกต์เปล่า
เฮ้ยแต่ว่ามันดังไม่ดังแล้ว
เอ้ยไม่ดังแล้ว เอาละมึงบานในพิชิตใจมึงแล้วเอาละ
ปึ๊บหลบอ่ะ
<laughs> ก็ไม่มีนี่หว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้ยหลบดีคนอย่าตีดิครับ
ธรรมดาธรรมดา
อ้าวติด
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเดินถอยหลัง
อ้าวมึงกูติดประตูช่วยกูด้วยเอามาละ
อ้าว
ว้า
โว้ย
อะไร
อะไร
อะไร มันตกใจง่ายอะไรขนาดนั้นยังไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ อ เกินไปเกิน
มันจะเดินไป
คุณพวกคุณมันจิตปรุงแต่งมันไม่มีอะไรหรอกแบบเนี้ย
ไป <laughs> ผมวิ่งแล้วเหรอ
คืออะไรคือตอนนี้มันโดนมากูไม่รู้ว่าข้างหน้าที่เห็นนะคืออะไร
จิตปรุงแต่ง จิตปรุงแต่งพี่ มันคือ จิตปรุงแต่ง
It didn't kill me.
ปรุงแต่งจริงเลยผัดซีอิ๊วไหมมึง ไปดิครับไปหลังไปหลังเดินหลังเดินหลัง
พี่
My old house.
เดินเข้ามา
แป๊บ นึงแป๊บนึง
Why am I in here?
ปิดตา
Is this another nightmare?
เขาบอกว่าให้ ฟังเสียงมึงไม่ฟังเสียงกันแล้วอ้าว
I hope so. I need to go inside there, now.
I need to go inside there อ๋อโอเคต้องรีบเข้าไป
เอาเลย
รอ
ใคร
อุ้ย
What was that?
ทำแก้วแตก
It looks like
ไอเด็กเมื่อกี้แน่เลย
โอ้ยบ้านไม่สั่งสอนหรอว่าอย่าทำแก้วแตกโอ้
เข้าไม่ได้
เห็นไหมพี่นุ้ยเป็นคนนำนะฮะ
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
โอ้ยเมาคีล่าสัตว์ลูกเมาคีล่าสัตว์
ฮีโร่บายฮีโร่บายพี่ลักกี้
Heck was that?
ฮีโร่บายฮีโร่บาย
เนี่ยเมื่อกี้อยู่
ไม่ใช่
ไม่
นอกหน้าต่าง
นะ
บายว่ะ
เฮ้ยกล้องมีกระดาษไอฟาอยู่ อะไร
เฮ้ยนี่ไงอ้าตัวอะไรเนี่ยอ้า
อะไรวะตัว
ตีมันตีมัน
ตี
อะไรเนี่ย
ฆ่าบ้านฆ่ามาทำไมเราฆ่ากันเองเนี่ย
ตีมัน ขึ้นนี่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 
ทำไม่ได้
เดี๋ยว
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
มันเล็งผมมันเล็งผมเอ
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
อ
โอเค
พุ่งมาดิ
เดี๋ยวอ้อช่วยด้วยผมโดนกระทำ
สู้ๆพี่ สู้
พุ่งมาดิ
สู้
โดนกระทำ
ว้า
อะไร
ผมโดนกระทำ
โอ้ไป
นอกหน้าต่างเมื่อกี้
โดนแน่เลย
ไล่ตามไม่จบมันไล่อยู่มันไล่อยู่มันไล่อยู่
ยังไล่อยู่อีกเหรอว้า
อะไรเนี่ย
กินแล้วไป
อะไรอ่ะ
มึงตีกูทำไม
เมื่อกี้แบบมันแวบอะมีใครโดนแวบไหมแบบแวบเจออะไรเงี้ย
โดนทุกรอบเลย
ไม่มีนะ
<chuckles>
เดี๋ยวนะได้ข่าวว่าคือเรามาอยู่ห้องน้ำได้ไง What the fuck
What do you want from me?
What
What the fuck
Why did you
อะไรอ่ะ
ไป
brought me
แล้ว
ดิ
here? What is happening to me?
เฮ้ยเหยียบไม่ได้ แล้ว ว้ายได้นี่ ว่ะ
Please just leave me alone.
มันเป็น Secret Door ไม่ใช่เหรอ
ฮีโร่บาย
ไปเลย
โอ้ยบอกแล้วฮีโร่บายชิวๆผมอีกแล้วเหรอเดี๋ยวอ่ะเข้าให้แค่นี้นะ
มันบังคับให้เราไปเว้ย
ไปด้วยกัน
อ่ะเข้าให้
ไปด้วยกัน
มัน
แค่นี้นะ
ไปด้วยกัน
ล็อกไว้
มันหันหลังเลยหันหน้าน่ะ
หันหลัง
พี่ ร้องเพลงพี่เมาคี
แต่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 
แต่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 
แต่
เย้
แต่แต่แต่
แต่
แต่แต่แต่อ้าวว่ะ
เอ๊ะ ว่าแต่ ไหนดูดิ
RIPU die because of coma
Who owns this graveyard? Is this grave belongs to me?
ตายเพราะเป็นโคม่าอ้าว หลุม ศพใครอะยู
Am I dead because of coma?
เรามีกันตั้ง4คน
คือเราอยู่ในหลุมนี้
ใช่
ใช่เราอยู่ในหลุม
หรือว่าเรารวมกัน
จบปะล่ะ
เราต้องไปไหนต่อ กลับเหรอ
คงไม่ต้องหรอกมั้ง
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยกลับไม่ได้
มันกลับไม่ได้แล้วนะ
ตรงนี้แหละ
รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น มาแล้ว
ข้างหลังกูหลังกูหลังกู
เอ้ยจริงด้วยจริงด้วย
หลังกู
ว้าอ้าวสวัสดีครับ
อะไรวะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะเนี่ย
แฮร์รี่พอตเตอร์ นึกถึงอะไรบ้างหลอดวอลเลย์บอล
หัวใจเต้นอีกแล้ว
จบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม
หัวใจเต้นว่ะ
ไป
ไอ้แกะว่ะ
Thank you for
เอา
โอ้โห
playing my Minecraft
โอ้โ
แกะเวน
โอ้โห
ห
And if you want to
มาอย่าง
อย่างนี้
play more
นี้เลยเหรอ
เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
Minecraft games,
ขายของเฮีย
just check out Roni Phillips.
นึกว่าเผลอแท็บจอ
Thank you to listening to me ด้วยพี่คือมันบอกว่ามันก็แค่บอกว่าขอบคุณที่เล่นแบบง่าย
Goodbye.
ครับผมงั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ๆเฮ้ย สมบูรณ์
ทุกคน ขอหนึ่งประโยคสำหรับแบบนี้ของแต่ละคนนะครับเริ่มจากผมเลยนะครับ อย่าตีกูแค่นั้นแหละครับของกันจังแล้วครับ
เออกูไม่น่ามาเล่นเลย
ไอ้ฟุกกับฟุก
ผมโดนอีกแล้วเหรอ
ลักกี้ลักกี้
ฮะ
ขอหนึ่งประโยคครับสำหรับแบบนี้
ฮะ
อ่ะ
คำนี้แหละ
ฮะ
ฮะ
โอเคครับแล้วก็ใครที่อยากเล่นแบบนี้นะครับผมสามารถไปโหลดได้ที่ใต้ description นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับทุกคนครับและที่สำคัญนะครับมากกว่า 60% นะครับยังไม่กดไลค์และกด subscribe นะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและเดี๋ยวโคม่าคุณต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณทุกคนที่รับชมจบคลิปด้วยนะครับ